ใช่เหรอ ไอ้มันม่วงอะนะคานอสอะ คานอสมันคือมันม่วง จบเกมนี้เดี๋ยวจะไปเล่น Dark Diver ต่อนะ ใครอยากเล่น Dark Diver แวะเข้ามาโหลด อยากจะเล่นไอ้ด่านนั้นอะด่านที่มันเล่นยากๆอะเอาเฮ้ยเฮ้ย มัวแต่ไอ้นี่วะ เฮ้ยไอ้ <laughs> ผลักมาผลักกลับ ไม่โกง เฮ้ยมันสู้ว่ะ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยตีลังกาโอ้ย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 ลุกไม่ขึ้นอุ้ย โอ้มันผลักตีลังกาเลยเฮ้ย โอ้โห เฮ้ยน่ากลัวว่ะ น่ากลัวว่ะ ผลักตีลังกาเลยเมื่อกี้เนี้ยลุกไม่ขึ้นเลยอ่ะอุ้ย ไปก่อนโอ้ยไอ้โหโหหนีเสือป่าจระเข้โอ้ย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 อยู่ไม่ได้แล้ว โอ้วิ่งไปทางไหนมันก็ผลักโอ้โหเดี๋ยวนี้มัน ไม่ปลอดภัยว่ะไปดีกว่า โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า นะ หานะ เฮ้ยโอ้โห กดไวเท่าว่าเฮ้ย เฮ้ยเวลาจะไม่ทันแล้ว เร็วเร็วเร็ว ทันพอดีไอ้คาโก้นี่ไม่เอาอะไรใครเลยนี่หว่ามันวิ่งมาแบบเอ้าคาโก้ม่องเหรอ เอ้าคาโก้ม่อง นึกว่าคาโก้ไม่เอาอะไร คาโก้ไปตั้งแต่เกมแรกเลยว่ะโอ้น่าสงสารคาโก้ โดนผลักมรณะผม อุ้ยเมื่อกี้ใครมันผลักอ่ะโอ้โห แม่งผลักกระเด็นเลยอุ้ยโหดูไอ้ตัวนี้ดิ โคตรหลอนเลย โอ้ เอาว่ะอย่างน้อยเรายังรอดว่ะ คาโก้ไปโดนอะไรมาทำไมถึงมองเท่ง ไป <laughs> ผิดจังหวะเหรอหรือไง เอาว่ะคาโก้เสี้ยนหนามเราไปแล้วหนึ่ง เหลือไอ้เยเกอร์จอมผัก ไอ้นี่ก็ยังรอดนี่ ไอ้อารอครานอารอชาน PH Thailand ไอ้นี่ ไอ้ตัวหน้าผีโคตรน่ากลัวเลยไปไหนละ เหลือกี่คนนะ มีคาโก้มีเยเกอร์แล้วมีใครอีกคนวะ ผมชอบเล่นมาเก็บ ผมก็ชอบนะมาเก็บเพลินดี อ๋อฮะ ร่ม อะไรนะวิ่งเข้าไปไม่ทันแค่เสี้ยววินาที <laughs> น่าสงสารคาโก้ ไปลุยของเรา เจาะล่ม เอ้ย เอาว่ะเฮ้ยแต่เราก็ ยังไม่ลืมวิธีการเล่นแบบมืออาชีพ เฮ้ยไอคนข้างหน้าเรามันเสร็จแล้วว่ะ ดูดิมันลุกขึ้นยืนแล้วอะ ของเรายังไม่ถึงครึ่งเลยอะเฮ้ย โอ้โหเฮ้ย ไม่ได้เล่นนานแล้วเสียวว่ะ เออเสียวมันแตกอ่ะ เออโอ้ โล่งโล่งโล่ง ไปยืนป่วนเป็น AHD ก่อน เออ รอดรอดรอดโอเค เกมต่อไปเป็นเกมอะไรวะลืมละ เกมต่อไปเกมอะไรนะ อ๋อไอ้นี่ไอ้ อะไรอะ กีฬาสีกีฬาสี กีฬาสี easy ไอ้เยเกอร์มันก็ยังเหนียวอยู่ว่ะมันยังอยู่รอดปลอดภัยว่ะไอ้ตัวหน้าผีนี่มันโคตรน่ากลัวเลยอะดูดิ โอ้โห ดูดิ โคตรหลอนเลยอะโหนี่ถ้าเกิดผมเจอไอ้ตัวนี้นะผมแบบ ช็อกอะเออ โอ้ย ไอ้นี่มันก็หลอนจ้าดเฮ้ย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 สวยแล้ว อย่าเข้ามา มา อย่าเข้ามานะเว้ย อย่าเข้ามานะเว้ย อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา สวนเว้ยแม่งแทงกันมั่วละ เฮ้ยทำไมมันยิงได้วะเฮ้ย ทำไมมันยิงได้ ไอ้ไปไหนแล้วเมื่อกี้ยังไล่อยู่เลยอะฮะนี่แน่นี่แน่ <laughs> ไล่เหรอไล่เหรอ ไล่เหรอไล่เหรอไล่ทำมาเป็นไล่ทำมาเป็นไล่ เฮ้ย3 2 1เรารอดแล้ว <laughs> ทำมาเป็นไล่นี่แน่เรียบร้อยหมดเสี้ยนหนามไปหนึ่ง <laughs> คาโก้เกมที่1เยเกอร์เกมที่3เราเหลือแต่ไอตัวนี้ละไอตัวหน้าผีเนี่ย <laughs> โดนผู้คุมยิง <laughs> นี่ไงคนเรามันบาปอ่ะเห็นไหม เออ คนเรามันบาปผู้คุมเขาเห็นไงว่าไอ้นี่มันไปละลานคนอื่นเขาก็โดนยิงไง เออ เฮ้ยรอสบายละ easy ว่ะด่านเนี้ยบอกเลยไม่มีใครมาป่วนเนี่ยเรา easy สุดๆไปเลยโอ้โห easy เฮ้ยอะไรอะใครมันมาพูดข้างหลังอะ ไม่แพ้ไม่แพ้ ไม่แพ้อยู่แล้วครับ ไม่แพ้อยู่แล้ว เฮ้ยหรือว่าผู้คุมเขาจะมาเพื่อเราอะเออ ผู้คุมเขาอาจจะมาเพื่อเราก็ได้วะ มาเก็บมาเก็บโอ้โห ปึ๊บ เรามีผู้คุมเป็นผู้ช่วยเหลือ อุ้ยอันนี้อย่างเร็วเลย เฮ้ยเหมือนมาเก็บมันเล่นยากขึ้นนะ แขน <laughs> คาโก้บอกเอ้ยไม่ใช่ไอเยเกอร์บอกแขนน้องนิวไม่น่าเลย ปั่นปื๊ดไปเลยละกัน ชิวจัด <laughs> เฮ้ยผมว่าผู้คุมเนี่ยน่าจะเป็นเพื่อนผมว่ะ อาจจะเป็นเพื่อนผมปลอมตัวมาว่ะ เออ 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 easy easy bro เนี่ยผมว่าผู้คุมเนี่ยไม่ไอตัวขาวก็ตัวดำเนี่ยนะชัวร์เลย เฮ้ยแล้วเพื่อนเราทำไมมันมาช้าจังวะเฮ้ยสองคนนั้นอะ สู้ๆไว้เพื่อนเร็ว อีก50 วิ เอาหน่อยเอาหน่อย ผู้คุมบอกว่าอะไร ผู้คุมบอกไปโลดไปโลด เดี๋ยวชวนคุยกันชวนน้องเขาคุยกัน เธอ เอา <laughs> มันก็ยืนคุยด้วยนะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบใจเย็นค่อยๆค่อยๆช้าช้า ช้าช้าช้าๆค่อยๆใจเย็นล้มๆไว้2แล้ว3แล้ว4เอาผ่านแล้วเหรอโอ้อย่างไวไปเร็วไปเร็ว เร็วมัวแต่เดินเดี๋ยวก็วิ่งไม่ทัน เอาว่ะผ่านหมดว่ะ สุดยอดสุดยอด พี่ลองแต่ว่าผมเล่นหมัด อะไรนะหมัดแม็กมวยอะไรเก่งสุดอ๋อหมัดอะไรเก่งสุดเหรอ ผมว่าน่าไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมรู้สึกว่า hammer รับมือยาก หน้าผีไปอีกหนึ่งเอ้าหน้าผีไปอีกแล้วเหรอเอาเหลือแค่นี้เหรอ เฮ้ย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 งั้นผมไปเป็นไอ้นี่ดีกว่าวะ ไปเป็นการ์ดดีกว่าวะ ผมไปสมัครเป็นการ์ดเฮ้ยมันสมัครเป็นการ์ดยังไงวะ เดี๋ยวก่อนนะสมัครเป็นการ์ดยังไงเนี่ย ผมขอเป็นการ์ด เนี่ยยอมเสียตังค์2.5 ล้าน ทำไงวะเฮ้ย ผมขอเป็นการ์ดหน่อย เอาแล้วมันทำไงอะ โอ้โห กดไงวะโอ้ time to select role expire โอ้มันหมดเวลาแล้วเป็นการ์ดไม่ได้โอ้โหเอ้ย ว่าจะไปเป็นการ์ดซะหน่อย เวรกรรม โอ้ไออันนี้ด้วยดิเฮ้ยไม่เป็นไรมีหน้ากล้องเหลือหน้ากล้องอีกคนนึง โอ้จะรอดไหมเนี่ยไออันนี้ผมไม่ชอบเลย เฮ้ยไอนี้มันขิงว่ะ มันบอก don't worry ว่ะ I will never ขิงเหรอ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ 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 ไล่ผลักชาวบ้านชาวช่องเขาไปทั่ว ไม่แล้วผลักทีเดียวสองคนเลยว่ะ ปักหน้ากล้องไปไหนแล้ว วันก็ปิดสิครับรออะไรเรา วัน หน้าผีไปไหนฮะ ไอ้หน้ากล้องไปไหนละหน้ากล้องอยู่ดีป่ะ ส่องมัน เอาห้องนั้นเอาเราห้องนั้นเข้าไปทำไมสองคนออกมาโอ้โหไอ้นั่นมันเอาไอ้นี่ก็จะออกเอาไอ้เข้าออกเอาออกมา เอาเดี๋ยวไอ้นั่นออกเอาโหไอ้นั่นเสียสละว่ะ ไอ้หัวเม่งนายแม่งเสียสละสุดๆอ่ะ อากร หัวเม่ง หัวเม่งโคตรเสียสละเลยอ่ะ นี่ถ้าเป็นผมนี่ผมผลักเลยเนี่ย <laughs> ไอหัว ตากล้องไอหัวกล้อง ไอหัวกล้อง ไล่ผลักหัวกล้องเลยวะ นี่แน่ <laughs> มาช่วยกันผลักไอหัวกล้องแล้ว พวกเรา โอ้บอกให้ช่วยผลักไอหัวกล้อง ทู ขาดหนึ่งทางนี้เร็ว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 เอาไอหัวกล้องมาทำไมวะเนี่ย เอ้ยไม่เป็นไรตอนนี้เราก็สามัคคีกันก่อนแล้วกันนี่แน่ไอหัวกล้องไอหัวกล้องเอ้ยแม่ง เกลียดยังไงได้อย่างนั้นไอหัวกล้องไอ้เหี้ย นี่แน่โอ้ยหัวกล้องผลักแม่นว่ะโอ้ยโอ้ยต่อยกันข้างในว่ะเฮ้ยเอาต่อยกันผู้คุมมีคนต่อยกันข้างในเนี่ยถือด้วย นี่แน่ไอหัวกล้องไอหัวกล้อง อุ้ยมันต่อยกันถ้ามันตายได้นี่ป่านนี้มันตุยไปแล้วเนี่ย นี่แน่ อะไรอะ มูลค่าเวียวนมูลค่าเวทอะไรวะเนี่ยหมุนหมุนโอ้ ด่านในสควิดเกมอะไรก็โคตรง่ายสำหรับผมว่าน่าจะเป็นโกโกวาง่ายสุดแล้ว <laughs> คาโก้มันตุยด่านโกโกวาไม่ใช่เหรอ เอ้ย เอาเฮ้ยไม่อย่าพึ่งเปิดก่อน โอ้ย ขอบคุณมากไอหัวเม่งอีกไอหัวนี่อีกแล้วมันเจอมันประจำเลยเว้ยไม่ใช่แน่เกลียดยังไงได้อย่างนั้นไม่ใช่ไอหัวกล้อง เฮ้ยแต่เมื่อกี้ผลักไอ้นั่นล่วงไป ถือว่าทำได้ดี ผลักไอ้ตัวนั้นน่ะที่มันวิ่งมาก่อนเราอ่ะ มันยังรอดอยู่ไหม รอดไหม น่าจะรอดนะ เฮ้ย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 อย่ามาขู่ไอหัวกล้องนี่แน่มันนี่แน่ มันเกลียดยังไงได้อย่างนั้นจริงๆเว้ยวิ่งไปไหนก็เจอแต่มันเนี่ยไอหัวกล้องเนี่ย <laughs> สู้ๆพี่ขอให้แพ้ไวๆเฮ้ยตาเนี้ยผมแชมป์แน่นอน ไอหัวกล้องเนี่ยเดี๋ยวเจอแน่ เหลือ4แล้วว่ะกระจกแน่นอนเลยงานเนี้ย ไนท์โบรเอ้ยเอาว่ะไนท์โบร ไนท์โบรด้วย ไอหัวกล้องเนี่ย กะว่าวันนี้จะเล่นซะหน่อยแต่วันนี้จะจัดข้าวเซเว่นให้อิ่มหมูเด้ง กินตอนกลางคืนกินตอนนี้แล้วย่อยตอนไหนอ่ะ เอาละทีเนี้ย <laughs> กี่แผ่นน่ะ5แผ่น เอาไอ้เนี่ยเขาบอกว่าอันนี้โอเค เฮ้ย เพื่อนใครอ่ะไปดิ โอ้โหนี่ไงโดนหลอกไปเป็นที่เรียบร้อย โอเคก็แย่แล้ว ใช้ใครอ่ะไหนก็ใช้ก่อนดิ เอาเร็วเร็ว ใช้ดิ เอาไม่ใช้อ่ะ เอาหนึ่งเขาบอกว่าฝั่งนู้น ใช้ เอาใช้ก็ใช้วะ นายใช้ก่อนเราจะต้องรอดไปด้วยกันเพื่อน นายไปก่อนเลยนายใช้อ่ะ เอาใช้แล้วไม่โดดล่ะเฮ้ย เอาเราใช้แล้วไม่โดดอ่ะ อย่าบอกนะ วาย อะไรอ่ะ มาวายอะไร เอาเดี๋ยวผมส่องมั่งดิ เอาโดนปิดไฟ มันปิดไฟทำไงดีวะ อ้าว เฮ้ยโอ้ยรอดว่ะชนะ สุดยอดพี่บ้าว สุดยอดสุดยอด ในที่สุด ผมก็ชนะอีกหนึ่งครั้ง นี่ไงรับเงินกลับบ้านมา <laughs> เอ้ สุดยอดไปเลย 4,600,000 วอน ช่ำๆ